อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มา มายามเบ็ดนะครับ อยู่ที่ อยู่ไซโก
จะเขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นกุดไว้หน่อย
อยู่ที่กุดหวายน้อยนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงที่ใส่เบ็ดไว้แล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะติด สักตัวหรือเปล่านะครับ เราก็มาดูหลังแรกกันเลยครับ ผมก็ไม่ติดครับผม
ขั้นบ่ค่าเกียบก็สิถืออยู่
นี่นะครับยามเมื่อกี้ครับผม ไม่ถูกครับ เหยื่อมันร้อนโอ้เหยื่อมันหล่อน นะครับกำลังใส่ใหม่ครับผม เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ครับผม บรรยากาศช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ บรรยากาศลมพัด วีวี เย็น จึงจือ นี่นะครับเราจะหาที่ใส่ก่อนนะครับ เสี่ยงมากครับเสี่ยงโทรศัพท์ตกน้ำ ใส่ตรงนี้แหละครับ เหมาะ ให้เหยื่อจมน้ำนะครับ เพราะว่าคนจะได้มองไม่เห็น เรามาดูหลังนี้กันนะครับ ดูเหมือนว่า จะติดนะครับ
โอ้หลังนี่หลอนเลย
โอ้ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งใหญ่ โอ้ยอดมากเลยครับ ไซส์ประมาณ ไม่รู้เหมือนกันอู้ จับจับจับ เอาเลยเอาเลยเอาขึ้นมา
โอ้ยบิดครับ
เร็วเร็วดึงดึงมันจะรูดได้ มาดูกันครับ โดน
โอ้
ปลาปลาปลา
เอ่อ อะไรยังเนาะ
ปลากั่งหรือปลาชะโด
ปลากังปลากังนั่นปลากัง
โอ้ย หมายนี้หมานอยู่ครับ
มาครับพี่น้อง
พอได้กิน
เออ ผมแรงแล้ว
จะได้ต่อเฮ้า
ไปต่อครับ
เกิดเป็นรูดครับพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ครับเป็นสระบัวเล็กๆครับ ใส่สี่หลังถูกหลังเดียว ก็พอได้กินครับวันนี้ มาดูหลังนี้กันครับ ว่าจะเป็นยังไง
โอ้ถึงครับถึงถึงถึง
ปลายังเอ่ย
ไปไง
ปลานิลบ่
โอ้แม่น
เอ้ยแจ๋ว จัดไปครับหนึ่งตัว เรามาดูหลังนี้กันนะครับว่าจะโดนหรือไม่โดน เหมือนว่า เหมือนว่าจะติดอยู่นะครับมาดูนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับผม อู้ปลาตองครับ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเลย มันครับวันนี้ ปลาตองครับ ตัวก็ไม่ใหญ่ ไซส์เล็กครับผม